สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อ Shockwave กันนะครับ ในเรื่อง ในหนัง Transformer นะครับ นี่ทำตามเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เอาชิ้นส่วนสองชิ้นส่วนมานั้นกันนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ เอาชิ้นส่วนนี้มานี้แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ทำอีกอันหนึ่งครับ นะครับทำอย่างนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ หลังจากนี้ไปผมจะไม่พูดแล้วนะ ยกเว้นตอนจบคลิป ทำอย่างนี้นะ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ เอาชิ้นส่วนเอามาต่อกัน 1 2 3 4 5 6 7 7 อันนะครับ แล้วก็ไปติด สลับกัน ขอโทษครับสลับมาสลับกัน มาสลับกันครับ มาสลับกันครับ ขอโทษด้วย ขออภัย นี้นะครับ ติดอย่างนี้นะ แล้วจากนั้นก็ทำตามมันเหมือนกันนะครับ ทำแบบนี้นะครับ มาต่อกันนะครับ ก็หาชิ้นส่วนแบบอะไรก็ได้ไม่ต้องเป็นลายแบบนี้ก็ได้นะครับ ติดแบบนี้ไป แล้วก็หาอันนี้มา ติดมันนะครับ แบบนี้เลย ถ้าใครมีชิ้นส่วนนั่นก็ต่อเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ต้องทำอย่างนี้นะครับ เอาชิ้นส่วนแบบนี้ทำแบบนี้ หาชิ้นส่วนแบบนี้มาสองอันแล้วก็มันก็ติดกันอย่างนี้นะครับ
ต้องช้ากว่านี้
แล้วจากนั้นก็ติดอย่างนี้นะครับทำสองอันเลยนะครับเอามาติดที่หัวมัน เท่านี้นะครับ ขออภัยด้วย ถ้าใครอยากให้ต่ออะไรก็ บอกมาเลยนะครับ นี่คือคลิปแรกที่ผมทำนะครับ จบแล้วครับ สวัสดีครับ